น้ำสต๊อกแกงบวดสูตรนี้นะคะ อร่อยทำง่ายมากๆ แค่เปลี่ยนวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นฟักทองแกงบวด กล้วยบวชชี บวดเผือก หรือมัน หรือจะเป็นประเภทบัวลอยตัวเองคองแคงนะคะ ใช้น้ำสต๊อกสูตรนี้ได้เลย อร่อยทำง่ายมากๆ ใช้น้ำตาลทรายนะคะ 180 กรัม เกลือ 2 ช้อนชา เกลือแกงธรรมดานะ แต่ถ้าเป็นเกลือไอโอดีนเนี่ยเหลือแค่ 1 ช้อนชาค่ะ ใช้น้ำมะพร้าวน้ำหอม 300 กรัม ได้จากมะพร้าว 1 ลูกนะคะ แล้วก็กะทิ 500 กรัมนะคะ แล้วก็เนื้อมะพร้าวทั้งหมดเราก็ไม่ทิ้งนะ เราก็ขูดมาทั้งหมดเลยได้จากมะพร้าว 1 ลูกค่ะ เอาไปตั้งไฟนะคะ กวนจนกระทั่งเกลือและน้ำตาลละลาย แล้วก็เดือดปุดๆเล็กน้อย แค่นั้นค่ะ เราก็จะปิดเตาพักไว้เลยนะคะ ทีนี้จะใช้วัตถุดิบอะไรก็ได้ที่เพื่อนมีนะคะ ก็เอาไปทำให้เขาสุก อย่างเช่นมันก็เอาไปนึ่งให้เขาสุก เผือกเอาไปนึ่งให้เขาสุก แล้วก็มาผสมคลุกเคล้ากันแค่นี้เองจ้ะ